เบิ่งติดตามแนวทางงวดนี้ อ่าผู้ที่เคย ชมคลิปเนาะคลิปที่แล้วก็ให้เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆเอานี่ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสิบสี่ ข้างบนก็เน้นหาเก้าข้างล่างเก้าสี่เก้าหาเก้าหกแบบไม่ต้องกลับนี่ก็แบบไม่ต้องกลับผลปรากฏว่าเลขที่ออกเก้าห้ารวยกันทั้งแผ่นดินอ่ารวยกันทั้งบางเอาก่อนที่แสวงโชคลาภมาฟังเคล็ดลับ
เก้าห้า
ในการ ซื้อหวย ซื้อหวยอย่างไรจะให้ได้เลขท้ายสามตัว ซื้อหวยยังไงจะให้ได้รางวัลที่หนึ่ง อ่ามาฟังเคล็ดลับกัน เคล็ดลับในการซื้อสลากลอตเตอรี่ก่อนอื่นต้องเข้าใจได้นี่คือ สมมติว่าเป็นฐานพระ อ่าเป็นเป็นเศียรพระ นี่เขาเรียกว่าเศียรพระอ่า อาจารย์ที่เฮ็ดเลขเศียรพระให้เบิ่งอ่า คือเป็นแนวทางในการแสวงโชคลาภอืม นี่เศียรพระสมมุติว่าเป็นเศียรพระก็แล้วกันองค์พระ เขานับไปเรื่อยตั้งเลขหนึ่งอยู่นี่นับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่า ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสมมติว่าเลขสามตัวเข้ามา สี่เนี่ยสมมติว่านี่ สี่สองเก้าสิบ่ออก เนี่ย สี่ห้าเก้าจังสี่บ่ออกถือว่าเป็นเลขขามเศียรพระ สี่แปดหกบ่ออกขามเศียรพระ สี่แปดเก้าบ่ออกขามเศียรพระเนี่ย สมมติกันเฮามักเลขเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้าเก้าบ่ออกขามเศียรพระ เจ็ด อ่าเก้าห้าเจ็ดบ่ออกขามเศียรพระ พวกขันขามเศียรพระไปยังสี่มายังสี่บ่ออกวันนี้คันเฮามักเจ็ดเก้าห้าเจ็ดห้าเก้ามันสิออกได้คือ เลขมันต้องมาจั่งสี่เจ็ด เก้า ห้านี่บ่ขามเศียรพระนี่ออกได้ เก้า เนี่ย อ่า เก้า เจ็ด ห้านี่บ่ขามเศียรพระออกได้ อ่า ห้า เก้า เจ็ด ออกได้ ลักษณะจังซี่เนี่ย
เจ้าค่ะ
เขาจะไปอย่าเขาเขาจะเอาขามเศียรพระไปจังซี่เลขสิบออกซื้อลอตเตอรี่สิบ่ได้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ถ้าไผมีเลขขามเศียรพระจังซี่ให้พิจารณาเป็นเคล็ดลับที่ทุกคนที่จะต้อง อ่าจดจำเป็นเคล็ดลับที่ทุกคนที่จะต้อง ใส่ใจเพราะหยังเพราะซื้อเลขท้ายลอตเตอรี่กับซื้ออ่าเลขท้ายสามตัวมันสิมีเปอร์เซ็นต์ถูกสามตัวตรงกับสามตัวตรงต่อรางวัลที่หนึ่งเอาเข้าใจกันแล้วก็มาเบิ่งงวดนี้อาจารย์ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะบวกลบคูณหาร นี่เอาอันนี้คร่าวๆอันนี้เขียนไว้แล้วเขามาหาเลขดับกันก่อนเลยอ่าก่อนอื่นเลขดับเนี่ยเจ็ดเลขท้ายเจ็ดบวกตัวมันเองเจ็ดบวกเจ็ด ได้สี่ ดับสี่ สามบวกสามบวกตัวมันเอง ได้หกดับหก อืม ล่าง หลักแสน ดับทุกงวดดับล่าง ดับล่าง ศูนย์นี่ดับไปแล้วล่าง ดับล่าง อ่าทีนี้มาหาเลขติด อันนี้เลขหลักร้อยหรือเลขติดบนศูนย์บวก ห้าก็คือว่าเอาหลักแสนบวกหลักพัน ได้ห้า ได้หก ได้เจ็ด หวยดับหกเหลือห้ากับเจ็ด ศูนย์ตัวนี้หลักร้อยบวกห้าคงที่ เนี่ยบวกเลขห้าคงที่ได้ห้านับไปหกเจ็ด หวยดับหกเรียบร้อยเหลือห้ากับเจ็ด เจ็ดหลักหน่วยบนบวกห้าคงที่ อ่างวดที่แล้วมันออกสามเจ็ดสอง
เจ้าค่ะ
เจ็ดบวกสองเออห้า สามเจ็ดสอง ห้าบวกสองได้เจ็ด
แม่นเจ้าค่ะ
นับไปเจ็ดแปดเก้าหวยออกเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดมาแม่นบ่
ค่ะ
อ่างวดนี้ เจ็ดบวกห้า ได้สิบสองนี่ได้สิบสองตั้งเลขสองนับไปสองสามสี่ เลขสี่ดับเรียบร้อยเหลือสองกับสาม อ่าอันนี้เหลือหากับเจ็ด นี่คือเลขติดบนเด้อบัดนี้หากับเจ็ดเอาบาดมาเบิ่ง เลขควรสิมาอ่าอาจารย์บ่ให้ขาดกำลังวันคือแปด วันอังคารกำลังวันแปดเลขติดสามศูนย์ห้า นี่ขาดไปแล้วดับล่างดับไปแล้วศูนย์เหลือสาม อ่าเลขติดบนเอาแปดมาใส่แปดนี่หลักสิบแปดสอง แปดสาม เลขเดินเจ็ดเก้า อันนี้อันนี้ห้ากับเจ็ดนี่เด่นเด่นลอยแล้วเด่นติดบนแล้วเก้ายังบ่มีเพราะฉะนั้นแล้ว เอาตัวนี้มาใส่เจ็ดแปดสองเก้าแปดสองนี่บ่เด่น เจ็ดแปดสอง เก้าแปดสองห้าแปดสองห้าแปดสามอ่าเดี๋ยวอาจารย์ที่สรุปตัวเด่นให้เพราะว่าเก้านี่กำลังอ่อน กำลังอ่อนบนอ่าเพราะอย่างเพราะว่ามันมีหากับเจ็ดเป็นหลักร้อยได้ สูตรหลัก หลักหน่วยล่างอ่าหลักหน่วยล่างนี้เอากำลังวันกำลังวันแปดตั้ง บวกด้วยข้างขึ้นมันจะมีข้างขึ้นข้างแรมเนาะทุกคนที่เบิง อ่าบวกด้วยข้างขึ้นงวดนี้วันอังคารมันขึ้นสิบสองคำ สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันเอาเจ็ดมาหาร เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดมันเลยเจ็ดสอง สิบสี่ จำเอาไว้ว่าตัวนี้ถ้าชนหลักใดหลักหนึ่งคือเลขเด่น ถ้าไม่ชนเลยไม่ต้อง นี่มันชนที่เลขสองชนที่เลขสองบนเนี่ย เพราะทีนี้ตัวนี้ยังยังดึงมาใช้ได้ทั้งบนทั้งล่าง อ่าลบกันเหลือหก เหลือหก ข้างขึ้นขึ้นแต้มหนึ่งได้เจ็ด เนี่ยงวดนี้เลขคี่ท้ายเหมือนเหมือนกันงวดที่แล้วก็เลขงวดที่แล้วก็เลขคี่ท้ายออกเก้าห้าอ่าที่อาจารย์บวกลบคูณหารให้ดูนะงวดที่แล้วได้ได้เลขท้ายมันสี่ห้าหกเอาหลักสิบมาใส่เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกมันออกเก้าห้างวดนี้ได้เลขคี่ท้าย แล้วก็เป็นเป็นที่เลขเจ็ดตัวเด่น ส่วนเลขห้าเนี่ยมันมาชนกำลังวัน อ่าชนกำลังวันตัวนี้ แล้วมันเป็นเลขเด่นด้วย เอ้าอาจารย์จะมาสรุปให้ว่า ควรจะเอาแบบไหนในงวดนี้ อืม อ่า ง่ายๆ สรุปให้ง่ายๆ สรุปสามตัวบน งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พฤศจิกายน หกสิบสี่ บน อาจารย์นี่ให้ขาดไม่ได้ ถึงแม้เลขจะเดินเจ็ดเก้าแต่อาจารย์ไม่ขาดกำลังวันให้วิ่งแปด เนี่ย ตัวเด่นสุดๆเมื่อกี้ที่บอกสองกับสามตัวเด่นคือ แปดสอง สองไปชนอยู่ที่ตัวหารด้วยจำเอาไว้เด้อ
ค่ะ
อ่าตัวรองมันก็คือแปดสาม นี่คือตัวรอง สามตัวเมื่อกี้นี้เหลือห้ากับเจ็ดเนาะ สามตัวก็ได้ห้า
ค่ะ
แปดสอง นี่คือตัวเด่นเลยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ต้องกลับ เจ็ด แปดสองเพราะว่าเก้ากำลังน้อยแต่ใครจะเอาเก้ามาเสียบก็ได้นะ ตัวเด่นคือตัวนี้นะตัวนี้คือเด่นเงินล้านตัวนี้คือเด่นเงินแสนอ่า ทีนี้ตัวสำรองมันก็คือ อ่า ห้าแปดสาม เจ็ด แปดสามนี่คือบนล้วนๆใครเอาเจ้าเก้าตัวเดินมาใส่ได้นะเป็นเก้าแปดสาม อ่าเก้าแปดสามแล้วก็เก้าแปดสองนะอ่าเขียนไว้ให้ก็ได้ เก้าแปดสอง เก้าแปดสามอันนี้คือตัวเลือกหาลอตเตอรี่แต่ตัวเด่นมันคือตัวนี้ อ่าตัวเด่น เด่นสุดๆอืมนี่เด่นสุดๆเลยให้รวยๆรวยๆรวยๆ ให้รวยๆเลยนี่เด่นสุดๆนี่แปดสอง เนี่ย แปดสองให้รวยๆเฮงๆวิ่งแปดอ่าวิ่งแปด เนี่ยตัวที่มีสีเขียวนี่โอ้ยโฟกัสซับ อัศจรรย์ใจหวยออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลบ่ถืออย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดบ่มีข้าวกินก็มาอยู่วัดนำกัน อาจารย์ให้เป็นแนวทางซื่อๆ เออถ้าเหลือเฟือก็มาช่วยสร้างวัดด้วยกันเด้อมาเบิ่งมาแย่งกัน ผู้ใดที่ได้เป่าน้ำที่ได้เป่าน้ำบ่ถือรางวัลที่หนึ่งโอเคอยู่ <laughs> เออ เออถือรางวัลที่หนึ่งได้เป่าน้ำอาจารย์จะไปเป่าคนแรกดอก <laughs> เอาเออแต่ว่าคัน เออมันก็คือว่าการแสวงโชคลาภเนาะและก็ควรพิจารณาเลขเศียรพระเด้อพี่น้องเด้อพิจารณาเลขเศียรพระอันนี้สองห้าแปดนี้ไม่ได้ข้ามเศียรพระนะเลขที่ให้นี่ไม่ข้ามเศียรพระเลยเอาดูเลขเศียรพระเมื่อกี้เนี่ย
เจ้าค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ที่ให้เมื่อกี้เนี่ย เจ็ดอ่าแปดสองเนี่ยไม่ข้ามเศียรพระเนี่ย แล้วก็ เจ็ดแปดสองไม่ข้ามเศียรพระ ห้าห้าแปดสองไม่ข้ามเศียรพระ เก้าแปดสองไม่ข้ามเศียรพระ เก้าแปดสามไม่ข้ามเศียรพระ เจ็ด เจ็ดแปดสามนี่ข้ามเศียรพระไม่ได้ เจ็ดแปดสามนี่ไม่ได้ เจ็ดแปดสามไม่ได้ มันต้องได้ เจ็ดสามแปดเอาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อคัดให้แล้วนี่ เจ็ดแปดสามนี่ไม่ได้ข้ามเศียรพระนี่เจ็ดแปดสามนี่เจ็ดแปดสามข้ามเศียรพระไม่ได้มันต้องเป็นเจ็ดสามแปดอาจารย์แก้ให้แล้วเด้อนี่นี่เจ็ดสามแปด มาที่นี่ห้าแปดสามห้า ห้าแปดสามไม่ข้ามเศียรพระ เก้าแปดสามเก้าแปดสามไม่ข้ามเศียรพระคลิปนี้แล้วขอให้รวยนี่ไม่ข้ามเศียรพระเรียบร้อยแล้วจัดให้เรียบร้อยแล้ว อ่าตัวเด่นก็มีแค่นี้เอาสรุปข้างล่างทีนี้อันนี้ข้างบนอ่ะ
ค่ะ
สรุปได้อ่ะทีนี้อาจารย์จะสรุปข้างล่างให้
นะคะ
เคล็ดลับก็คือต้องดูเลขข้ามเศียรพระด้วยอืม
สรุปนะคะ ปูสรุปให้ข้างบนคือแปดสองนะคะเนาะ
อ่า อ่าข้างล่าง
เด่นคือแปดเนาะค่ะ
อ่า
แล้วก็จับคู่ให้ก็คือ
สิบหก
ห้าแปดสองนะคะท่านผู้ชม
อ่า พย
พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
หกสี่ ล่างอาจารย์
ให้รวยเฮงๆเด้อค่ะ
อืม ล่างอาจารย์ให้ วิ่ง ตัวชนเมื่อกี้เลขกำลังวันคือห้าแล้วก็เลขอ่าติดห้าหกเจ็ดนี่คือห้า วงกลมให้เลยวิ่งห้ารองสอง อ่า สองนี่มาแต่ใส่หูจักบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อ่า เอฟ ซี ทั้งหลายสองนี่กันชนตัวนี้นี่อาจสิมาล้านเปอร์เซ็นต์เบิ่งเด้ออาจารย์สิไล่เบิ่ง เอาเลข หมุนสี่ตัวสี่ครั้งนี่นี่เลขหมุนสี่ตัวสี่ครั้งนี่ เอาปกติเราก็จะเรียกว่าเลขหน้าครั้งที่สองเนาะแต่ว่าเฮาบ่เอา เฮาเฮาเฮาบ่ได้ว่าเลขหน้าเราเอาง่ายๆคือหนึ่งสองสามสี่เอาเทื่อที่สองนี่เอา ได้เลขศูนย์นับไปศูนย์หนึ่งสองอ่ามันมาหนึ่งสองบน เอาเทียบต่อมาได้หนึ่งศูนย์เอาว่าแม่นนี่ครั้งแรกตัวนี้อันนี้ครั้งที่สองเออ ครั้งที่สองได้สามศูนย์เจ็ดนับไปสามสี่ห้ามาสองสาม
นะคะ สรุปนะคะเลขบนนะคะ เลขบนของปู่นะคะ
หก
ของ
วันนี้หวยออก
ปู่นะคะ
เลขครั้งที่สองหวยออกคือเลขสอง
ค่ะ
อ่าเลขสองนับไปสองสามสี่
แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะ
อ่า ชนที่เลขสองเพราะฉะนั้น เลขขี้ท้ายอ่าอาจารย์ให้เด่นเด่นเลย
ทุกตัวเลขนะคะ ที่แม่เกดได้เอามาแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ
ห้า เจ็ด นี่คือตัวเด่น
มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะบ่ว่ากันนะคะ
อันนี้
ผู้ใดมักกะจัดนะคะผู้บ่มักกะผ่านนะคะ
แล้วก็เลขสอง เจ็ด
นะคะ ตัวเลขบนนะคะ
อ่า อันนี้คือเงินหลักแสนเลขหลักแสน
เราไปเบิ่งเลขล่างกันเลยนะคะว่าปูให้ตัวใดนะคะ
อันนี้ก็ สอง หก อ่า อันนี้ก็เอาเป็นหกห้าก็แล้วกันเพราะเลขคี่ท้ายเอาเป็นหกห้า เลขคี่ท้าย เลขล่างนี่คี่นะเลขล่างนี่เป็นเลขคี่เลขคี่นี่มี หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าแต่มันเราทำได้มันได้ที่เลขเจ็ดกับเลขห้าเนี่ย มันมีห้าเจ็ดหก หกห้าแล้วก็สองเจ็ดนี่คือตัวเน้นๆเลยนะแต่อาจารย์ให้เน้นแบบไม่ต้องกลับเลยคือห้าเจ็ดนี่อ่ะสรุปงวดนี้ขอให้รวยๆพุทโธโชคดีเด้อ
ค่ะ
เจ้าค่ะ
อ่าพุทโธโชคดีรวยๆเอา
สาธุ
สาธุค่ะ
ลงชื่อให้หน่อยเผื่อคนอยากรู้อต้นเศรษฐี
เจ้าค่ะ
อ่าอต้นเศรษฐี เอาขอให้เฮงๆรวยๆอ่า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วขอให้เบิดหนี้เบิดสินให้ร่ำให้รวย
เจ้าค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอต้นเศรษฐีวาสนาบารมีรวยโชคลาภเงินทองอ่ะสรุปแล้วนี่ละ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเอาสีเขียวเน้นๆเนี่ยเพิ่นกัน
อ๋อเกือบเรา
เนี่ย สีเขียวนี่อ่า นี่คือตัวเด่นเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวเด่นตัวที่ ที่ ห้าใช่ไหมคะ
ตัวเด่นเออตัวเด่นเนี่ยนี่คือตัวเด่น
ค่ะ
เด่น
เนี่ย
เลขล่างค่ะ
ห้าเจ็ด
อืมหรือว่าคนไหนชอบเลขเจ็ดมาประจำเลขเก้ามาประจำเนาะมันก็ไม่ยากเนี่ย
นะคะ เนี่ย
เนี่ยเลขเก้าอย่างงวดนั้นก็เขียนให้แล้วนะเก้าสอง
เจ้าค่ะ
เนี่ย อ้าวเลขเจ็ดเลขเก้ามาประจำมันจะมีอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ อ่าเลขเจ็ดเลขเก้ามาประจำมันจะมีเนาะบน บนอ่า มันมาแน่เจ็ดสอง เก้าสองนี่ใครชอบเลขเจ็ดเลขเก้าทีนี้ล่าง อ่าล่าง สองเจ็ด อ่าเก้าถ้าเก้ามาก็สองเก้า มันก็ตัวเดียวกันนี่แหละเพียงแต่ว่ามันเลขคี่ข้างล่างนี่มันคี่ข้างบนนี่มัน มันอาจจะคู่เออ
คู่ ค่ะ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ก็คือถ้าเอาเลขเดินใส่เจ็ดเก้ามันก็มีแค่เลขสองเนี่ยเนี่ยเลขสองเนี่ยถ้าเก้าห้าอีกทีนึงก็มันก็เกินไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เออเอาสรุปได้เท่านี้เอาให้
เจ้าค่ะ
ให้ โยมท่านผู้ชมพิจารณาเดี๋ยวมีเคล็ดลับอีก เคล็ดลับสองอย่างหนึ่งซื้อหวยดูเลขฐานพระอย่าข้ามเศียรพระแล้วยังไม่พอ ต้องพกพระที่มีฐานนุ่งสูง
ค่ะ
อ่าฐานห้าชั้นเจ็ดชั้นเก้าชั้นขึ้นไปชีวิตจะไม่ตกต่ำโชคลาภก็จะไม่หล่นโชคลาภจะเพิ่มทวีคูณไปไหนก็แล้วแต่จะไม่มีหกล้มจะมีฐานที่สูงและเป็นมงคลด้วยคือฐานเจ็ดชั้นเก้าชั้นอันนี้คือหาพระเนาะไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ที่มีฐานเจ็ดชั้นเก้าชั้นเอาให้คนละองค์คนละองค์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้คือเคล็ดลับความร่ำรวยเหมือนกันเนาะเราจะได้ไม่ตกต่ำเราจะได้อ่าเพิ่มทวีคูณในอำนาจวาสนาบุญบารมีและรวยโชคลาภตลอดเอาให้เฮงๆรวยๆนะ
สาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะ
เออเฮงๆรวยๆสุขสุขคนเด้อ
สาธุค่ะ นี่แหละเนาะค่ะเลขของปูเนาะค่ะ ปูเพิ่นก็สรุปมาให้แล้วเนาะค่ะ บนก็มีแปดเนาะค่ะ แปดสอง แล้วก็ ห้าแปดสองเนาะค่ะ ตัวร่องก็คือเจ็ดแปดสองเนาะค่ะเน้นที่แปดสองเนาะค่ะเนาะสำหรับข้างล่างปูเพิ่นกระเด็นมาให้ ฟันมาที่ห้าเนาะค่ะเด็ดให้ที่ห้าสองกับ โอ้ห้าเจ็ดกับสองห้าเนาะค่ะ ตัวรองก็สองหกกับหกห้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะค่ะ ถูกตัวเลขที่แม่หมูนำมาฝากพี่ฝากน้องก็คือเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะ สุขๆมันๆเนาะค่ะเนาะ ร่ำรวยในวันที่หนึ่งวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ